ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอ้โหบางแพ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอ้โหบางแพ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับ
กูรูรู้ลึกรู้จริง
รู้ในสิ่งชาวบางแพรู้ สวัสดีค่ะแจงค่ะ
พลอยค่ะ
จ๋าค่ะ เฮ้ยพี่ๆอยากกินขนมจังเลยอะ
ขนมอะไรอะจ๊ะ
ขนมที่เด็กๆชอบกินอะ
อ๋อ ใช่เคฟญี่ปุ่นปะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นเราให้พี่แจงพาไปที่ร้านกันเลยไหม
ไปกันเลย
งั้นเราไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับทีมงานที่ได้ให้ลงพื้นที่นะคะ ไปสัมภาษณ์เจ้าของกิจการร้านขายเครปนะคะ
เราไปพบกับทั้งสองคนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกิ่งค่ะ
ตูนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ ทีมงานที่ได้ให้ลงพื้นที่นะคะ ไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบกิจการร้านขายเครปนะคะ จากที่ได้ลงพื้นที่มาผู้ประกอบ อาชีพร้านขายเครปเนี่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณปุ้ยค่ะ
ค่ะ แล้วคุณปุ้ยเนี่ยมีจุดเริ่มต้นอะไรของการขายเครปคะ
จุดเริ่มต้นของการขายเครปของคุณปุ้ยก็คือ
ค่ะ
จากที่แบบได้เริ่มทำทานกันเองในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบให้คนรอบข้างชิมอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกอร่อยก็เลยนำมาประกอบอาชีพค่ะ
ค่ะ แล้วต้นทุนในการซื้อของล่ะคะ
อาทิตย์ละ4,000ค่ะ
อ๋อ แล้ววัตถุดิบอะคะซื้อมาจากไหนคะ
วัตถุดิบหาซื้อได้จากตลาดบ้านโป่งค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเครปที่ขายค่ะ ขายเฉพาะหน้าร้านหรือว่ามีส่งตามร้านค้าด้วยคะ
ขายเฉพาะหน้าร้านค่ะ ตอนนี้ขายส่งยังไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วมีวิธีเรียกลูกค้ายังไงเหรอคะ
วิธีเรียกลูกค้าก็คือจากปากต่อปากของลูกค้าที่มาซื้อค่ะ เขาก็จะนำไปพูดกันต่อ แล้วก็มีการโพสต์ขายในโซเชียลทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
จากที่ได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยรายได้ต่อของร้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ต่อวันนะคะก็ประมาณ900ถึง1,000ค่ะต่อเดือนก็ประมาณ20,000ส่วนต่อปีก็ประมาณ200,000ค่ะ
แล้วข้อดีข้อเสียของอาชีพเนี้ยคืออะไร
ข้อดีนะคะก็จะเป็นอาชีพเสริมรองจากงานประจำค่ะส่วนข้อเสียก็ช่วงแรกๆอาจจะ ทำเสียบ้างค่ะแผ่นแป้งนะคะส่วน การแก้ปัญหาก็คืออาศัยการทำให้ชำนาญขึ้น
แล้วผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ย เจอยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยออกจากบ้านค่ะตอนนี้ก็ต้องหา อาศัยเกี่ยวกับ Delivery ร่วมด้วยอะค่ะ
แล้วอยากให้ภาครัฐมาช่วยในด้านไหนบ้างคะ
ตอนนี้วัตถุดิบมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้ทางรัฐช่วย ทำให้วัตถุดิบราคาถูกกว่านี้อะค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณปุ้ยนะคะเจ้าของกิจการร้านเครปที่ให้ความรู้และข้อมูลกับพวกเรานะคะ
และขอขอบคุณคุณตูนและคุณหญิงนะคะ ที่ได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์หาข้อมูลมาให้กับพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้จากอาชีพนี้ไม่มากก็น้อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
และติดตามพวกเราใน EP ต่อไปด้วยนะครับ
หากทีมงานโอ้โห Bangphae ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย